ใหญ่มากนี่ เนี่ยเขามาขอเขาเมื่อกี้เขาเอาถุงนั้นมาขอ จงรัก จงหลง จงกด subscribe อาจุมา สวัสดีค่ะน้ำหนึ่งเองค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เรากำลังจะ
รถรถ
เฮ้ย ตอนนี้เราอยู่ที่ประเทศจีน เฮ้ยบรรยากาศประเทศจีน
จีนนี่
ทุกคนสงสัยไหมว่า KFC ประเทศจีนจะเหมือน KFC ประเทศไทยหรือเปล่า
สงสัยทุกประเทศแหละ
ใช่ <laughs> แต่เขาคิดว่าไม่เหมือนแน่ๆเลยเว้ย เพราะว่า เอฟ ซี ประเทศไทยก็ยังมีแบบมีความเป็นไทยอยู่ใช่ปะแล้วมาดูกันว่า เอฟ ซี เอฟ ซี
เค เอฟ ซี
KFC ประเทศจีน จะเป็นยังไงนะคะ จะแบบมีหม่าล่า มีพริก มีแบบเครื่องเทศแบบจีนๆเยอะแยะเลยหรือเปล่านะทุกคน หรือว่าจะมีเมนูเด็ดๆ เมนูลับขนมแบบแปลกๆ หรือยังไง มาดูกันว่า KFC ประเทศจีน เขากินอะไรกัน
เจาะยาง
เกือบโดนชนแล้ว เฮ้ย นี่ไง เจอ KFC แล้วทุกคน ใหญ่มาก
ใช่แล้ว โอ้แค่รูปเมนูก็แปลกแล้วมันเป็นไก่สอดไส้ครีม
เฮ้ย แปลกมาก
เขากินเนื้อหมา
เฮ้ย มี KFC แบบ ทุกคนไม่มานี่มันมีลูกหมาอยู่อ่ะ
นี่กินเนื้อหมา
เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะเฟอ๋อ KFC ที่นี่สามารถเอาสัตว์เข้ามาได้
อ๋อ
เป็น pet friendly นะทุกคน นี่จะเอาสัตว์เอาแมวเอาหมาเข้ามาได้หมดเลย เฮ้ยเจ๋งประเทศไทยไม่มีเนาะใช่ไหมไม่มี pet friendly
ใช่ น่าจะแบบว่า กลัวเลอะไงคนดูขนาดอันนี้ยังเป็นหมาเลย
เฮ้ยทุกคน เป็นลูกหมาจริง
นี่เป็นรอยเท้าหมาเก้าอี้ให้สูบบุหรี่ให้หมาสูบบุหรี่
อ๋อเขาเข้าใจแล้ว เขาว่า pet friendly คือนั่ง outdoor เฮ้ยทำไมเจลบุหรี่เขาแปลกอ่ะ เฮ้ย มันเป็นเจลอ่ะ มันไม่ได้เป็นเหมือนที่ไทยอ่ะ เฮ้ยแค่สัญลักษณ์ก็ไม่เหมือนแล้วอ่ะกระดึงตัวเคมาเริ่มเลย เฮ้ย นี่มี K Coffee ด้วยอ่ะ ไม่เคยรู้ว่าแบบ KFC มี coffee
จะเหมือนแมคโดนัลล์ไงที่มี แม็ก coffee ตอนเช้าอะไรเงี้ย breakfast
coffee ก็แย่แล้วเอาแมคคาเฟ่พอ อันนี้รู้จริงไหมเนี่ยปะ
เฮ้ย KFC มีเนื้อด้วยเหรอ
อ้าว KFC ไม่มีเนื้อหรอ
ไม่ปกติมีแต่ไก่
เออจริงเบอร์เกอร์สี่เหลี่ยม เฮ้ยไอติม KFC จริง
อุ้ยเจ๋งว่ะเปิดไม่ได้ต้องบอก
อ๋อเขาล็อกไว้อ่ะ เนี่ยทุกคนมีไอติม KFC ด้วย
เส้นสปาเกตตี้ของ KFC
เฮ้ยมันเป็นได้ไงสปาเกตตี้ KFC นี่อะไรอ่ะ noodle KFC เหรอ
วุ้นเส้น KFC โอ้ไข่ไก่เป็นตัวเลยอะ
จริง เขาขายไก่เป็นตัวเหมือนไหว้เจ้าเลยเนาะจะสั่งอาหารด้วยการผ่านแอปแอปเดียวคือ WeChat
ใช่
จ่ายตังค์แล้วก็สั่งอาหาร WeChat หมดเลยนะทุกคนเหมือนแอปนี้ครองประเทศจีนอยู่ ดูน้องเขากินมาเป็นจานแบบแบ่งถ้วยอ่ะเป็นภาษาจีนหมดเลยทุกคนที่นี่เขาไม่ใช้ภาษาอังกฤษกันอ่ะ
โอ้มีพายถ้วยแดง
ใช่ เฮ้ยเนื้อจริงด้วย เป็นลูกวัวเลย
ให้ลองสั่งดูไหมกาแฟ มะนาว
เนี่ยมันเป็นเมนูแบบเนี้ยทุกคนอยู่ในโทรศัพท์เว้ย
ใช่เฮ้ยกาแฟมะพร้าวอ่ะเอาดีกว่า
นี่ออกมาเอาน้ำผึ้ง
นี่มันชีสนะ
เออ ชีสก็ได้
โอ้ <laughs> ต้องงงตั้งนานหา store ไหนไม่เจอภาษาจีน
This one this one
แล้วสเต็กอ่ะ
สเต็กไปไหนอ่ะ
哦，no no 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 no。
เนาะอ๋อหมด
And this one อ๋อ
same เหมือนกันอ๋อ
กินเลยอยากกินเนื้อ
แต่ภาษา
สาขานี้มันหมดอ่ะ ขายดีอะเนี่ยรถขนทุกที่นี่จะโหลดต่ำอ่ะ แล้วก็ดูเหมือนรถของเล่นเลย
นั่นเลย
แล้วมีข้างบนเหมือนรถตำรวจ
เออ เขาใส่หมวกกันน็อกให้โทรศัพท์ด้วยเขาเมื่อกี้เขาเปิด จี พี เอส มาแล้วเขาหมวกกันน็อกที่แบบที่เขาใส่เหมือนที่เขาใส่เป๊ะๆเลยอะอันเล็กๆที่นี่ข้ามถนนยากมากเพราะว่าทางม้าลายไม่ค่อยมีใครหยุดให้เรา
อืม เดี๋ยว ไม่มีหยุดเลยทุกคนเราต้องเดินผ่านไปเอง นี่หัวเว่ยใหญ่แบบ Apple ประเทศไทยอ่ะทุกคน
ใช่ที่นี่ของเปิดคือขายดีมาก
นี่ไง เฮ้ยมีที่จอดรถหัวเว่ยด้วยเหรอ
ใช่น่าจะเป็นเจ้าของ
เท่จังอ่ะ
รถของหัวเว่ยเหมือนกันไม่ใช่ที่ไหนล่ะโอ้
ใครยังไม่รู้นะว่าดาชี่อ่ะอ่าแอบไปจองตั๋วเครื่องบินนะคะทุกคน แล้วก็ปกติเราจะนั่งแบบธรรมดา economy อยู่ดีวันนี้ พอไปถึงหน้าตรงเช็คอิน business มีคนแอบเว้ย ไปดูคลิปบอกว่าจองตั๋วผิดนะทุกคน ไปจองแบบว่าธรรมดาเป็น business ร้ายมาก
อุบัติเหตุเข้าใจไหม
อุบัติเหตุอะไร
อุบัติเหตุ
มาจีนคนละสองหมื่นเฮ้ยขอให้สาขานี้มีเนื้อได้ไหม อยากกินอยากลองอ่ะ
แมคโดนัลด์ บี เอฟ เอฟ Best Friend Forever KFC K Coffee แต่งร้านไม่เหมือนกันโอ้ไม่เหมือนกันจริงด้วยเอานี่สเต็กสเต็กไหม
สเต็กสปาเกตตี้เออ
This one.
เขาดูงง
等着拿餐了是吧？对对对对，都是打包的。
เขาดู
One beef hamburger 啊，any more？
เย่ๆ
啊
โอ้ชิตเลย
，ice cream
Yes.
啊
ไอติมเหรอ
，ice cream 呃，chocolate
ส
呃，
ตรอเบอรี่
哦哦哦哦，OK OK。
Yeah. สปาเกตตี้ เค เอฟ ซี ไหม
สปาเกตตี้ก็ได้
This one.
No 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 this no this 啊，no this 啊啊。
Okay, maybe this.
哎，这些全都是。
ไม่มีอะไรกินแล้ว
ไม่มีอะไรเลยอุ้ยสาขานี้เปิดได้เลยเป็นอะไรอ่ะ อ๋อ เป็นของฟรี เค เอฟ ซี ขายของแช่แข็งด้วย เฮ้ย ขายของแช่แข็ง เป็นไก่ป๊อปนะ เอาไว้ อ๋อ ไปเอาอบลมร้อนได้ทุกคน แล้วก็มีไอศครีม ช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่ อ๋อ มีหม้อร้อนได้ทำตรงนี้เลย ก็คือซื้ออันนี้แล้วก็ทำตรงนี้ได้เลยอะแพ็กเกจ เค เอฟ ซี ที่นี่น่ารักมากอะน่ารักอะพัดดูถุงนี่
มันถุงกับความร้อน
ถุงแบบน่ารักเลยอ่ะ นี่ทุกคนเป็นถุงผ้า คือที่นี่อ่ะไม่ว่าร้านไหนเขาใช้ถุงผ้ากันหมดเลยนะ ทุกคนเขากำลังหาที่ใส่ซอสเว้ย แล้วเขาก็มาเจอกับอันนี้มันคืออะไรอ่ะ ตะกร้า return return อะไรหรอ return ไก่หรอ return อะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้เทน้ำไม่เทน้ำทิ้งเอง อันนี้เทอาหารทิ้งเอง อ๋อให้เก็บเอง แล้วคือยังไงไม่มีที่ใส่ซอสหรอ เดี๋ยวเดินหาก่อนนะ ที่ใส่ซอสอยู่ไหนอ่ะ เฮ้ย กว้างมาก มีโซนนี้วิบรรยากาศดีอ่ะทุกคน เฮ้ย เหมือน KFC บ้านเราเลยมีแบบที่ล้างมือให้ มีห้องน้ำ ห้องน้ำปะ ไม่ใช่ไม่รู้อ่ะ อ่านไม่ออก เฮ้ย มันเหมือนมีร้านอะไรไม่รู้อ่ะทุกคน สีขาวอ่ะ เอาไว้ทำอะไรอ่ะ แล้วก็มีที่กั้น เห็นปะมันจะเป็นล็อกของมันเลยอะไว้ทำอะไรไม่รู้ birthday หรอ แบบ birthday ให้มาฉลองตรงนี้หรอ เฮ้ย ดูแบบรักโลกอ่ะ คนแอบสังเกต เขามีที่ชาร์จแบตให้ด้วยนะ ตรงโต๊ะเลยอ่ะจึ้งมีรูชาร์จให้ด้วย เฮ้ย ได้แล้ว ทุกคน ดวงจะไม่ให้กินเหรอ เขาลืมนะ เขาลืม beef burger ของเรานะที่เป็นวากิวที่เราอุตส่าห์ย้ายสาขามา เขาขอโทษนะคะ แล้วเขาก็เลยสั่งให้ใหม่ เขาไม่มีซอสให้อะ
เหลือที่ให้
เดี๋ยวถามก่อน ว่าเขามีซอสให้ไหม ซอสนี่ทุกคนเราจะเอาอันนี้ไปถามเขานะ ซอสอะไรไม่รู้ไม่เคยเห็นเลย ไปลองหม่าล่าปะเนี่ย ว่าแล้วว่าทำไมมันถึงแบบว่าสี่ร้อยกว่าบาทนะ ไก่ในรูปใหญ่มาก อันนี้เป็นแบบรูปไก่อะ
ไก่ทั้งตัว
ปกติ KFC จะไม่มีไก่ย่างเลยนะ อันนี้ก็คือมีไก่ย่างที่จีน
อันนี้คือมะนาว
ใช่
เอา
อ้าว
เอาสั่งเย็น
สั่งเย็นทำไมได้ร้อนอ่ะ
เจ๊ก็อาจจะแบบว่านอนน้อยอยู่
เฮ้ย ทุกคน จานมีรู อ๋อ เขาให้เอาจานไปคืนตรงนั้นที่เขียนว่า return ตะกร้าคืออันนี้ ไก่เขาจิ๋วมากเลยอ่ะดูชี่
ไก่เล็กกว่าไทยนะ
ไก่จิ๋วอ่ะพายก็จิ๋ว
ผมจริงๆลอง
อันนี้มะนาว
ส่วนฉันจะลอง กาแฟเย็น
อุ้ย อร่อย เข้ามากกาแฟมะนาว
อืม โคตรหอมกาแฟมะพร้าวแต่ feeling ของผมที่กินนะครับคือเหมือนกาแฟธรรมดา แต่ใส่น้ำมันมะพร้าวลงไป
โอ้โห คนมันดีมาก กาแฟกับมะพร้าวคือหอมมากละมุนในปากไปหมดเลยอ่ะ
อันนี้อร่อยว่ะ
เหมือนใส่น้ำมันมะพร้าวไม่ใช่กะทิอ่ะ
ใช่ส่วนเนี้ยไม่ใช่มะนาวแท้ ไส้หลับมะนาว
ใช่ เมื่อกี้กลืนเข้าไปไซรัปดังอึก
<laughs>
ก็คือข้างล่างเหลืองๆคือไซรัปหมดเลยเว้ย
ทุกคนเมื่อกี้ผมถ่ายไม่ทันนะเมื่อกี้มีลุงคนหนึ่งใช่ไหมเดินมาเขาถือถุงแบบถุง ถุงกระดาษอะมันถุงช้อปปิ้งที่ร้านสักร้านหนึ่งอะ เดินมาแต่ละคนแล้วเขาทำท่าแบบเปิดถุงไงผมก็เลยแบบงงเฮ้ยเขาทำอะไรวะจนเขาเดินไล่มาจนข้างหน้าเงี้ยผมเห็นแบบ เหมือนเขาจะขอแบบ น่าจะนะ แบบจะขอแบบ อันไหนที่แบบเหลือไม่กินอ่ะเขาจะให้ใส่ถุงให้เขาไว้แล้วเขาจะไปกินเออแล้วเขาก็เดินไปแต่ไม่มีใครให้เขาสักคนนะ แต่เขาไม่ถามผมนะเขาเดินข้ามผมแล้วไม่รู้ทำไมเหมือนกันแต่ก็ไม่รู้จริงป่ะนะทุกคนแต่ผมคิดว่าน่าใช่เพราะแบบแต่ละคนทำท่าแบบ เหมือนเหมือนไล่หมดเลย
จ่ายตังค์ใหม่เลยเขาลืม
ไอติมก็ลืม
เขาลืมไอติมเรา
ลืมทุกอย่างเลยเจ๊เอ้ยกี้ว่านั่งนั่งอยู่
เขาลืม เออทำไม
มีลุงคนหนึ่งเขาเดินมาแล้วเขาเอาถุงมาถามมาเปิดถามแต่ละคนว่า
เออ
แบบขวาก็ไม่รู้ว่าเขาไม่ถามฉันไงเขาเดินถามอะไรแต่คนไล่ไปหมดเลยข้างใน
เออ เออ
คิดว่าน่าจะแบบขอแบบ ที่กินไม่หมดอ่ะ
เนี่ยเขามาขอเขาเมื่อกี้เขาเอาถุงนั้นมาขอเขาเห็นไหม
คนเดิมเลยคนนี้แหละ
เขามาขออะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่าฟังไม่ออก
แต่ดูไม่ได้ขอข้าวอ่ะ
เออแต่ดูไม่ใช่ข้าวแล้วเกิดเขามาขอฉันนะฉันให้ทั้งตัวเขาละแล้วไปซื้อใหม่
เฮ้ย
อันนี้ไม่รู้จริงเปล่านะเขาอาจจะแบบหรือที่เขาขายของไม่รู้เขาเปิดถุงให้อย่างเงี้ย ทุกคนก็แบบ เอามือไล่ไล่หมดเลย
มาทุกคนเรามาเริ่มกิน KFC จีนกัน เริ่มแรกเลยนะคะทุกคนต้องรีบกินก่อนเลยปะไอศครีม ปกติเราต้องกินของคาวก่อนแต่ว่าไอศครีมจะละลายแล้วอะไอติม KFC
อืม
เฮ้ยเป็นแบบว่าไอติมสตรอเบอรี่ที่ครีมครีมดูครีมครีมอ่ะไม่ได้แบบสีชมพูอ่ะ
ช้อนอยู่ในนี้ อ่า
อ่ามีช้อนมาให้
เป็นช้อนเล็ก
ช้อนจิ๋วลองกินกัน
ๆกว่าเจ๊จะทำแฮมเบอร์เกอร์ให้เราเสร็จไก่แห้งไปแล้ว เป็นยังไง
โห เขาทำกลิ่น ได้เหมือนขนมสตรอเบอรี่อ่ะ ขนมไอเนี่ยขนมปังไอเนี่ยที่เป็นรูปไอติมที่มีสตรอเบอรี่อยู่ตรงกลางอ่ะของไทยอ่ะไม่ใช่เปรี้ยวๆไม่ใช่สตรอเบอรี่แบบนั้นนะเป็นสตรอเบอรี่แบบ
เป็นสตรอเบอรี่
ขนมอ่ะ
แบบนมสตรอเบอรี่นม
เออ
อร่อย
อร่อยมาก ไข่ จิ๋วมาก ว้าว
เป็นไง
อืม
ดีไหม หรอ อืม
อร่อยอ่ะ
ดูแป้งไม่แป้งไม่หนาเกินไป
เขาทอดมาดีอ่ะ อืม
แป้งกำลังดีเลย
แป้งไม่หนาแบบแป้งบางเลยอ่ะทุกคนอ่ะ อือหือทำไมอร่อยวะ
แล้วไก่ไม่ได้จืดนะครับ มันจะมีความแบบว่าเผ็ดพริกไทยเค็มๆในในแป้งไก่ก็เลยที่ไทยจืด
อืม เนื้อจะจืดเนื้อขาวๆข้างในอันนี้ไม่จืดเลยมันเค็มๆทำไงไม่รู้
อืม อันนี้ไก่ทอดปกตินะไม่ได้ปรุงแซ่บด้วย
อืม
อืมดีอร่อยว่ะ
มาลอง KFC อันนี้ดีกว่าทุกคน ใหญ่มากนี่
จริงๆมันขึ้นนะ
อุ้ย เฮ้ย
โอ้ดอกดูเนื้อจุยซี่มาก
เออดูเนื้อดูฉ่ำมากเลยอ่ะ อื้อหือ
เป็นไงโอ้โหน้ำมัน
ฉ่ำมาก
ฉ่ำขนาดไหนดูเอาหน้าให้ดูดิน้ำมันไหลมาที่ปากอ่ะนี่น้ำมันนะทุกคนไม่ใช่น้ำลายแต่ไม่เคยเห็น
จริงเหรอ
KFC ไหนมีไก่ตัวแบบนี้เลย
อืม
จริงๆ
โอ้ยอร่อยอ่ะเป็นไก่ย่างที่อร่อยมากไก่ย่างธรรมดาเลยเนาะแต่อร่อยอ่ะ
แต่ว่ามีรสชาติเค็มๆเผ็ดๆที่จีนจะชอบความเค็มๆเผ็ดๆป่ะ
อืม อร่อยอ่ะชอบกินไก่ย่างมากเลยที่ไม่ชอบกินไก่ย่าง
ทำเถอะ นี่แม่กินไก่ย่าง แต่ไก่ย่างนี่กินได้อร่อย
มันแพงใช่ไหม
กินแล้วไม่หิวน้ำอ่ะ
คล้ายๆพวกไก่ไอ้นี่ปะ ห้าดาวที่ไทยปะคล้ายๆปะ
อืมอร่อยมั้ย
อืม เขาคิดมาดีนะที่เอาไก่ตัวเท่านี้มาขายอ่ะ
อืม
เพราะว่าถ้าใหญ่กว่านี้
แพงนะ
หนึ่งแพงสองถ้าคนมาแบบแบบมากันสองคนมากันคนเดียวอย่างเงี้ยกินไม่หมดหรอกเรามาลอง เบอร์เกอร์วากิวกันดีกว่าอันนี้แพงสุดเลยสามสิบสองบาทเอ้ยสามสิบสองหยวน
ร้อยห้าสิบกว่าบาท
ใช่แพ็กเกจโลโก้คือไม่เหมือนที่ไทยนะ นี่ กล่องที่เขาให้มาจะเป็นอะไรนี้ นะไม่เหมือนไทย อุ้ย น่ากินมากทุกคน น่ากิน
แต่ดูแห้งเหมือนกันนะ
เออดูแห้งๆอ่ะ
อันดูไม่ให้จุดซี่โอ้โห
ซอสให้น้อยอ่ะ
แบบฝั่งนี้เห็น ดูเลย นี่ตรงนี้
ที่นี่เขาชอบกินพริกดองกันปะ เนี่ยมีพริกดองนะทุกคนเบอร์เกอร์วากิว KFC อืม อร่อยอ่ะ อร่อยมากแตงกวาดองมันมีความเปรี้ยวๆอ่ะ
อืม
ทำให้หายเลี่ยนเลยอ่ะอร่อย
อืม
ยังไงคะเขาไม่ค่อยได้กินเบอร์เกอร์เนื้อไงคะกินทุกประเทศทุกทุกแบรนด์แพทน่าจะอธิบายได้ดีกว่า
ถ้า KFC เปิดแบบนี้ที่ไทย
อืม
ผมให้ที่อันดับหนึ่งแฮมเบอร์เกอร์เนื้อ
เฮ้ย
ของสาย junk food ฐานเดียวกันทั้งหมด
จริงเหรอ
แต่ล่าสุดผมกินแฮมเบอร์เกอร์ล่าสุดมาไม่กี่เดือนก่อนที่ไทยมันแห้งเกือบทุกอันเลยกระบวนการทำหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าพวกนี้มันสำเร็จรูปมาอยู่แล้วเว้ยอุ่นใหม่ให้มันสดอ่ะอันนี้ทำดีมากแต่ว่าแป้งก็เฉยๆนะแป้งที่นี่เป็นความแบบว่าไทยจะแบบว่าแห้งๆป่ะ
ไม่เฉยๆเออ
แห้งๆเหมือนขนมปังธรรมดาแต่เนี้ยจะเป็นแบบหนึบๆนะเนี่ยมันจะหนืดๆอ่ะมันจะหนืด
ลองฉีกแป้งให้ดู อืมไม่ได้เป็นแค่แบรนด์ KFC นะที่แป้งเดือดๆนะทุกคนแบรนด์อื่นก็เป็นหมดเลยที่เป็นขนมปัง
ๆอืม ที่จีน
เขาเห็นนะไม่รู้ KFC ที่ไทยเป็นเหมือนกันไหมนะคือคนคุมหน้าเตาอ่ะยืนอยู่ตรงนั้นอ่ะสองคนนั่งดู
อ๋อ
ความร้อนอ่ะ
อ๋อเนี่ยเนี่ยสำคัญทุกอุณหภูมิทุกอย่างทำให้เนื้อเปลี่ยนครับอืมเนี่ยเขาเลยแบบได้มีคนเฝ้าตลอด
อ่า
มันเลยจุซซี่แล้วมันดีแต่อีกเรื่องเดียวคือตัวซอสผมว่าให้มาแบบว่ายังไม่ไม่จ้านอ่ะยังไม่จัดจ้านเท่าไหร่
อืม
อืม
ของไอ้ซอสหม่าล่ามาลองพายกันทุกคน
แต่พายมันเล็กจริง
เล็กมากกรอบมากด้วย
อือหือ
ไส้แน่นมาก
ก็ดูแน่นอยู่นะ
เฮ้ย อืมสมเป็นจีน
ทำไมฮะ
ไข่ดีมากไส้นี่เห็นอย่างเงี้ยไม่หวานเลยนะทุกคนเหมือนถั่วแดงธรรมชาติเลยเหมือน KFC ไทยป้าลองกิน
เคฟซีไทยไม่มีไม่มีพายปะ
อ้าว
มีแต่พายไก่อืมมีแต่แมคโดนัลด์ที่มีพายและชิ้นใหญ่กว่านี้นะชิ้นใหญ่
เหรอ อ๋อ พายพายข้าวโพดอ่ะนะ
อืมข้าวโพดสับปะรดอะไรเงี้ย
อ่า
อืมตัวแป้งอ่ะคล้ายๆกับไทยต่างแค่ก็แค่รสถั่วแดงซึ่งทำออกมาค่อนข้างดีครับ
ไม่หวาน
มันมันมีทั้งซอสไม่ได้หวานเกินไปแต่มันมีซอสถั่วแดงออกมาเยอะและไม่ได้มีแค่ซอสไงเนื้อของถั่วแดงแม่งเยอะมาก
ถั่วแดงไม่แข็งเลยอ่ะอือหือหอม
อืม แต่นี่ทำง่ายนะ ง่ายจริงทำง่าย
อืม
เขาใส่แค่กาแฟกับน้ำมันมะพร้าวเท่านั้นเนี่ย
น้ำมันมะพร้าวปะ เขาจะใส่น้ำมันมะพร้าวเลย
ไม่น่าใช่ใส่หรอกไม่มีความหวานมันหนืดมันมีความแบบมันๆอ่ะ
เออมันมันมัน
แต่ว่ามันน้ำมันอย่างเดียว
จริงเหรอเขายอมใส่น้ำมันมะพร้าวเลยนะมันแพงมากนะหรือว่าที่จีนหัวน้ำมันมะพร้าวอ่ะ
อืม แต่ที่จีนอ่ะคนอยากเถอะมะพร้าวเยอะมาก
โห
เยอะจริง
เดินไปก็เจอวันนี้หมดเงินไปประมาณหกร้อยบาทนะทุกคนก็จะได้เยอะประมาณนี้เลยเอาจริงราคาพอๆกับไทยปะเบอร์เกอร์อันนึงของไทยเท่าไหร่ก็ร้อยกว่าบาทเหมือนกันเหรอ
ๆอืม
ทุกคนมันเปรียบกับ KFC ยากเพราะ KFC ที่ไทยไม่มีเลยอันไหนเนี่ยไม่มีอันไหนเลยอ่ะไม่รู้จะเปรียบเทียบยังไงเลยอ่ะ
อ่ะเราจะเปรียบเทียบกับของแมคโดนัลด์แล้วกัน
อ๋อเพราะมีเมนูเดียวกัน
มีเมนูเนื้อเหมือนกัน
นี่ไง
ชิ้นเดียว
ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
เนี่ยของไทยก็ร้อยห้าสิบเก้าแล้ว
ร้อยห้าสิบเก้าบาท อันนี้คือเบอร์เกอร์เนื้อนะทุกคนแต่ที่นี่
อืมอันนี้อันนั้นเป็นเนื้อธรรมดา
นี่ก็ราคาพอกันเลยนะ
ที่นี่ใช้คำว่าเนื้อวากิว นี่ก็พอๆกันอ่ะแล้วผมก็รู้สึกว่าวัตถุดิบที่ใส่อ่ะมันคล้ายๆกันด้วย
ก็เป็นยังไงบ้างคะทุกคนกับการกิน KFC ที่จีน บอกเลยว่าอุ้ยประทับใจมาก อร่อยมาก แล้วก็คนขายน่ารักมาก ถึงจะหลงหลงลืมลืมๆบ้างแต่เขา sorry เขาเป็นพันเป็นร้อยรอบเลย
ใช่เขาน่าจะทำงาน น่าทำงานดึกไปหน่อยเพราะว่าที่นี่เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงพวก
อืมอืม ใช่
KFC อ่ะ
อืมและอันที่อยากให้ลองมากที่สุดก็คือไก่ย่าง
ไก่ อืมอันนี้ต้องกินจริงเพราะว่าไม่มีที่อื่นไม่เคยเห็นมาก่อนที่ขายเป็นตัวอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
ตอนแรกเหมือนจะดูแบบกินยากแต่จริงๆโอ้โหกินง่ายเนื้อแบบจุยซี่แล้วนุ่มโอ้โหดี
ดี แล้วก็อันนี้ค่ะทุกคน ถ้าเขาใช้น้ำมันมะพร้าวจริง ๆ นะโคตร healthy
หวังว่าสักวันน่าจะเข้าไทยเหมือนกันเนาะ K Coffee เนี่ยตอนนี้ที่จีนคือแบบทุก
อืม
KFC ต้องมีละ
K Coffee
อืมเพราะขายดีครับมีคนเข้าไปซื้อเยอะมาก
โอเคค่ะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้อาจุมม่ากับป้าด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ใครอยากดูแมคโดนัลล์ที่จีนนะว่าจะล้ำกว่า KFC หรือเปล่าแต่ทัชชี่จะกินไหวหรือเปล่า เพราะต้องกินวันนี้จะกลับแล้ว
ขอไปนอนพักก่อน จะอ้วกแล้ว
วันนี้ไปแล้วค่ะทุกคน ไปติดตามที่ช่อง Oppa Thuchy ได้เลย ใครอยากดูแมคโดนัลล์วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
รอดูเกาหลีปลอมกับแมคโดนัลล์ปลอม เพราะมันเน่าไปแล้ว
โอป้า
อาจุมะมีเชค มีเชคมีเชคโปรตีน plant-based มีเชคมีเชครสชาติสุดฉ่ำมีเชคมีเชคปรับระบบเผาผลาญมีเชคมีเชคแค่เชคก็สนุก Oppa and Ajumma มีเชคเคล็ดลับหุ่นดีของ Oppa เป็นเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้